ทุกคนครับ โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียคิดว่าวันนี้จะไม่ได้เห็ดระโงกแล้วครับ ป๊าดเรียงตัวกันเป็นแถวเลยครับทุกคน โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียดีใจมาก
จะกลับแล้วเนาะ
จะกลับบ้านแล้วครับทุกคนจะเลิกหาแล้วครับ
จะออก
ดีนะสาวเปียเดินมาดูครับ
วันนั้นสาวเปียได้ไข่หนึ่งก็เลยมาดูค่ะ
โอ้ยสาวเปียตะโกนเรียกบ่าวไทยจนว่าครับทุกคนดังมาก บ่าวไทยรีบหยิบตะกร้าวิ่งมาเลยครับ ว่าสาวเปียต้องเจอเห็ดระโงกแน่ๆเพราะว่าที่ตรงนี้บ่าวไทยกับสาวเปียเคยเก็บ โอ้ยทุกคนครับคิดว่าจะไม่ได้คิดว่าจะไม่มาแล้วเห็ดระโงกวันนี้ ยังได้เก็บครับ โอ้ย
ค่ะน้องมีแต่น้ำค่ะว่าฝนตกเพิ่งหยุด
ยังมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ อู้ดีนะมันเรามาไม่บานหมดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
จะกลับแล้วนะครับดีนะครับว่าสาวเปียเดินมาถ้าไม่นั้นพรุ่งนี้มาบานหมด
บานค่ะน้องก็
เหลือใจมากเลยครับทุกคนมาแต่ไม่ได้เข้ามา ถ้าเกิดพรุ่งนี้มาบานหมด ออนซอนเห็ดเด้ทุกคนครับ
เต็มมือเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่26แล้วนะครับเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาหมายเดิมครับทุกคน พิกัดป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาถึงป่า8 โมงครับผม ตอนแรกว่าจะรอฝนหยุดครับฝนตกหนักมากครับผม รอไม่ไหวครับก็เลยใส่ชุดกันฝนผ่าฝนมากับสาวเปียเลยครับ มาถึงป่ายิ่งตกหนักเข้าไปใหญ่ครับฝน เมื่อวานยังร้อนอยู่เลยครับร้อนอบอ้าววันนี้เปียกชุ่มไปหมดเลยครับป่า ตอนนี้ดินชุ่มมากครับ ตัวบ่าวไทยกับสาวเปียก็ชุ่มครับผม เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็หมานมากครับหมานเต็มตะกร้าครับผมเจอเห็ดหลังแร่หมู่เดียวได้แกงเลยครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นรับชมกันนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้างครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ ไปกันเลยครับ หมู่แรกแหกหมายกับเห็ดองนกครับ เมื่อวานมีคนได้เก็บเยอะเนาะสาวเปีย
ค่ะ ตรงนี้เราก็รู้ค่ะว่ามันออกแต่ว่าสาวเปียไม่ได้เข้ามาเพราะว่ามาวันก่อนวันนู่นน้องดอกเล็กค่ะ
ดอกสวยมากครับ มีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
แต่ว่าห่างเนาะบ่าวไทยไม่เหมือนรอบที่แล้ว
เห็ดองนกรสชาติเป็นไงสาวเปีย
หวานค่ะ
เห็ดชนิดนี้เรียกว่าเห็ดอะไรไม่รู้ครับทุกคนกินไม่ได้นะครับ เห็ดเบื่อนะครับผม อาจจะสวยนะครับแต่ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเจอก็อย่าเก็บมากินนะครับ น้องสวยอยู่นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้กินนะครับทุกคน มาครับ ดอกสวยมากเลยเนาะสาวเปียเห็ดตะไคร้ครับ
ค่ะ มีตะไคร่ค่ะ
เอาไปปิ้งทำน้ำพริกครับไปป่นวันนั้นสาวเปียก็เอาเห็ดไข่ดงไปทำน้ำพริกเนาะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ไปย่างครับหอมมาก เห็ดผึ้งไข่ครับ ยังมีให้เก็บเนาะสาวเปีย
ค่ะยังพอมีให้ได้เล็มเก็บค่ะ สวยมากค่ะ
เห็ดผึ้งดำครับ โอ้ดอกสมบูรณ์เนาะสาวเปีย
ค่ะ ขาอ้วนมากเลยค่ะ
ดอกใหญ่มากครับ เห็ดก่อแดงครับดอกหนึ่ง สวยมากเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อีกดอกหนึ่งครับเห็ดก่อแดง ผึ้งดำครับ มีแต่ดอกสวยๆแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ผึ้งดำครับ
ที่แรกว่าจะไม่หมานเห็ดผึ้งเนาะ หมานเหมือนเดิมค่ะ
ดอกนี้สวยมากครับทุกคน ดอกสมบูรณ์ขายาวครับ อีกดอกครับสาวเปียเห็นแต่ไกลเลยตาดีมาก เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกสวยนะครับทุกคน เห็ดหลังแร่เห็ดหน้าแร่ครับ
สวยมากเลยค่ะ
ดอกสวยมากเลยครับ พุ่มหนึ่งครับ เห็ดผึ้งดำ
โอ้โห
ป๊าดมีแต่ขาใหญ่ๆครับ
ตรงนี้สาวเปียไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วค่ะ
มีสาวเปียกับบ่าวไทยจะล่าเห็ดผึ้งครับ
เพราะว่าเห็ดผึ้งไม่มีเนาะ
ดูว่าจะมาหรือเปล่าครับทุกคน เห็ดหลังเขียวครับ โอ้มีแต่ดอกตะปูตะปีเนาะสาวเปีย
ไม่รู้ว่าออกใหม่หรือว่า เริ่มหมดเนาะ
ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียหมานเห็ดอยู่นะครับ ดูครับทุกคน
เห็ดผึ้งก็เริ่มดอกใหญ่แล้วค่ะวันนี้
เห็ดก่อแดงครับ สวยมาก ป๊าดทุกคนครับ ดอกนี้ยิ่งสวย ยิ่งน้องโดนฝนยิ่งดอกมันยิ่งฉ่ำแล้วสาวเปีย
ค่ะ
ป๊าดมีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน เห็ดแดงก่อครับ หรือเห็ดก่อแดง ป๊าดมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ เห็ดละโงกแดง2ดอกครับ จูมสวยๆนะครับ
นึกว่าแต่จะไม่เหลือแล้วค่ะวันนี้
วันนี้เรายังไม่ได้ไอ้นี่เลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ยังไม่ได้เห็ดละโงกเลยครับ
เพิ่งเจอค่ะ
เจอแต่บานเนาะ
ค่ะ
มาครับ โอ้ยเห็ดหลังเขียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ เอาดอกนี้ก่อนบ่าวไทย
กำลังจะออกแล้วครับ หาตรงนี้เสร็จก็จะกลับแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
สาวเปียอยากมาดูเห็ดหลังเขียวเห็ดผึ้งครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน
เห็ดหลังเขียวค่ะ วันนี้สาวเปียว่าวันนี้ฝนตกน่าจะไม่มีใครเข้ามาค่ะ
ป๊าด ทุกคนดูดิ
มีแต่ตูมสวยๆเลยค่ะ
อันนี้แล้วเนาะสาวเปีย
ก็จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
เห็ดหลังเขียวพุ่มหนึ่งครับ <coughs> หมู่หนึ่งครับทุกคน ป๊าดมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ ยังเหลือดอกจูมไม่เก็บเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อ
ฝนตกค่ะ คิดว่าจะเปื่อยหมดเนาะ
อกมาหลายวันแล้วด้วยครับเห็ดหลังเขียวเห็ดหลังแร่ ยังพอได้เก็บนะครับวันนี้
แดดก็ส่อง
นะเดี๋ยวให้สาวเปียมาให้ดูตรงนี้ ไปเลยสาวเปีย พาทุกคนครับมีแต่สวยๆผึ้งข้าวดงกับเห็ดหลังเขียวครับ มีเห็ดผึ้งข้าวดงที่ไหนเอ้ยมีเห็ดผึ้งข้าวคำกับผึ้งข้าวดงที่ไหนมีเห็ดหลังเขียวที่นั่นเนาะสาวเปีย
ค่ะ
น้องจะชอบออกด้วยกันนะครับเห็ดหลังเขียวกับเห็ดผึ้งข้าว
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ สวยมาก
ทุกคนครับ โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียคิดว่าวันนี้จะไม่ได้เห็ดละโงกแล้วครับ ป๊าดเรียงตัวกันเป็นแถวเลยครับทุกคน โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียดีใจมาก
จะกลับแล้วเนาะ
จะกลับบ้านแล้วครับทุกคนจะเลิกหาแล้วครับ
จะออกแล้ว
ดีนะสาวเปียเดินมาดูครับ
วันนั้นสาวเปียได้ไข่หนึ่งก็เลยมาดูค่ะ
โอ้ยสาวเปียตะโกนเรียกบ่าวไทยจนว่าครับทุกคนดังมาก บ่าวไทยรีบหยิบตะกร้าวิ่งมาเลยครับ ว่าสาวเปียต้องเจอเห็ดละโงกแน่ๆเพราะว่าที่ตรงนี้บ่าวไทยกับสาวเปียเคยเก็บ โอ้ยทุกคนครับคิดว่าจะไม่ได้คิดว่าจะไม่มาแล้วเห็ดละโงกวันนี้ ยังได้เก็บครับ โอ้ย
ค่ะน้องมีแต่น้ำค่ะว่าฝนตกเพิ่งหยุด
ยังมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ อู้ดีนะมันเรามาไม่บานหมดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
จะกลับแล้วนะครับดีนะครับว่าสาวเปียเดินมาถ้าไม่นั้นพรุ่งนี้มาบานหมด
บานค่ะน้องก็
เหลือใจมากเลยครับทุกคนมาแต่ไม่ได้เข้ามา ถ้าเกิดพรุ่งนี้มาบานหมด ป๊าดออนซอนเห็ดเด้ทุกคนครับ
เต็มมือเลยค่ะ
ทุกคนดูครับ โอ้ย เห็ดก็ล้นตะกร้าแล้วครับทุกคน เอาสาวเปียจะใส่อีท่าไหน
ขอเรียงก่อนนะคะ เดี๋ยวหล่น ตะกร้าก็เต็มค่ะ
มาครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับมาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยกับสาวเปียกันครับทุกคน โพดโพครับล้นตะกร้าจะกลับบ้านอยู่แล้วครับทุกคน มาได้เห็ดละโงกหมู่หนึ่งป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวไทยกับสาวเพียออนซอนมาก คิดว่าจะไม่หมานเห็ดละโงกครับวันนี้ สุดท้ายก็หมานเหมือนเดิม วันนี้เห็ดที่ได้นะครับจะมีเห็ดหลังเขียวนะครับเห็ดหลังแร่เห็ดหน้าแร่ครับผมเห็ดขาวดินครับเห็ดแป้งเห็ดแดงหนาหรือเห็ดแดงช้ำนะครับเห็ดแดงเล็ก เห็ดหน้าหวานเห็ดก่อหน้าแห้งครับเห็ดละโงกแดงก็ได้ครับผม ได้หมู่หนึ่งเนี่ยแหละครับแล้วก็ไปได้2ดอกอีกรอบหนึ่ง เห็ดผึ้งเข้าดงครับผึ้งเข้าคำผึ้งเลือดครับผมหรือผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งน้ำอ้อยนะครับหรือเห็ดผึ้งมองครับผม เห็ดผึ้งไข่ก็ได้ครับ มีแต่ดอกสวยๆนะครับทุกคนวันนี้หมานโพดโพล้นตะกร้าครับ วันนี้พวกผมก็มาเห็ดกันในวันที่ 26 นะครับเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 นะครับวันนี้ก็มาพิกัดเดิมนะครับทุกคนป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เอาละครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ สุดท้ายนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ